สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แลกเปลี่ยนเป็น Shade of Glory มาใช้เนาะและทีนี้เพชรผมเหลืออยู่ 12,000 เม็ดนะครับผมแต่ว่าด้วยความโลภของผมนะฮะคือ Shade of Glory เนี่ยมันต้องใช้ รถไอ้นั่นใช่ไหมไอ้ Glorious Light กับอะไรนะ Black Eagle ใช่ไหมทุกคนสองคันถ้ามีคันใดคันหนึ่งก็จะแลกเปลี่ยนได้ใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมมี Black Eagle แค่คันเดียวนะครับผมไม่มี Glorious Light เนาะผมก็เลยเอาเพชร 12,000 เม็ดนี่แหละฮะคุณผู้ชมเข้าไปเปิดเอา Glorious Light ครับอยู่ใน Lucky Box เนาะเนี่ยมันอยู่ในกล่องนี้นะครับ Glorious Light นี่ครับผมคือด้วยความที่ผมชอบ Shade of Glory มากไงคือแบบดีไซน์อะไรเงี้ยคือมันก็สวยแล้วทีนี้ไอ้ Glorious Light คันเนี้ยคือมันก็ออกคล้ายๆกันเนาะผมก็เลยอยากได้นะผมก็เลยเอา 12,000 เม็ดตรงนั้นแหละนะครับผมมาสุ่มใน Lucky Box ตรงนี้ครับคุณผู้ชม <laughs> คือรู้ไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเกลือครับ <laughs> คือได้มาใช้อยู่นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ถาวรครับผมนี่ผมได้แบบ 7 วันมาใช้นะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่ 2 วันเท่านั้นเองไอตอนที่ผมสุ่มอ่ะจริงๆผมอัดคลิปไปแล้วด้วยนะผมจะได้ลงคลิปไปตั้งแต่นานแล้วอันนี้ก็ผ่านมา 3 วันไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า หดหู่นะครับคุณผู้ชม <laughs> หมดไป 12,000 เพชรกับรถคันนี้แล้วไม่ได้ถาวรนะครับโอ้โหคือแบบโคตรเจ็บอ่ะบอกเลยโคตรเจ็บ 12,000 เม็ดเนี่ยผมไปซื้อคลาส A ถาวรได้ 2 คันเลยนะผมบอกเลยแต่ด้วยความโลภไงมันอยากได้จริงๆนะคันนี้สรุปก็เรียบร้อยครับหายไปกับอากาศ <laughs> 12,000 เม็ดหายไปกับอากาศเลยฮะตอนนี้เหลือแค่187 เม็ดเองนะครับผมโอเคก็ในเมื่อไหนๆเนาะได้มาแล้วถึงจะไม่ใช่ถาวรก็ตามนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นสักหน่อยละกันนะครับผม Glorious Light เนี่ยผมอัพเป็นสายซ้ายหมดเลยนะครับผมนี่ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายนะฮะเดี๋ยวมาดูความสามารถดีกว่าอันนี้มันบอกว่าเมื่อได้รับไนโตรจากการแข่งในโหมด Racing Mode หรือว่า Battle Mode นะครับจะมีโอกาส 30% ที่ความเร็วสูงสุดจะเพิ่มขึ้น 2.6 กิโลเมตรภายในเวลา 5 วินาทีเนาะก็คล้ายๆกับของ Shade of Glory เลยนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมเทียบนะผมว่า skill ของ Shade of Glory เนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะครับผม
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องมุมเกมช็อป
โอ้โห ลอสแองเจลิสอีกแล้วคือแบบอยากเล่นด่านใหม่มากเลยจริงๆด่านนี้ผมได้ซ้ำโคตรบ่อยเลยนะ <laughs> ใครที่ได้ดูผมเล่นช่วงนี้นะได้โคตรบ่อยเลยนะฮะนี่นะฮะคือสีมันก็สวยดีอะรูปแบบรูปทรงอะไรมันก็สวยนะคันนี้แต่ถ้าเอาให้ชอบจริงผมก็ชอบ Shade of Glory มากกว่าอยู่ดีนะครับทั้งดีไซน์แล้วก็ในเรื่องของความเร็วนะจ๊ะ เดี๋ยว ชึบชึบไปครับคุณผู้ชม นี่ ชึบ อึ๊บแซงมาครับแซงมาไม่ชนใครเลยโอ้โห ยังได้ตีโอ้โจโจเบียดทำไมล่ะเพื่อนโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดือดไว้เฮ้ยเปิดตัวมาก็เดือดเลยฮะอุ๊ยเกือบชน รอดครับผมมาตอนนี้เราคือผู้อยู่รอด ไปรักษาระดับ ชึบ ดีไปครับคุณผู้ชมนี่ CWW Quick Turn มาข้ามมาแล้วฮะ โอเคภาพโอ้โอ้โอ้ไหลละโอ้โอ้แหกแหก <laughs> แหกโค้งฮะ โอ้ย ตรงนี้ทำไมผม advance ไม่ค่อยติดเลยว่าช่วงหลังๆเนี่ย ปั๊บอ่ะ double boost ไปธรรมดาแล้วกันแต่ก็ CW ไปนะครับเนี่ย คือเล่นมาวันนี้ ไม่ค่อยติดเลยดู advance คันนี้ไม่ค่อยจะติดเลยนะฮะแต่ว่า Shade of Glory เนี่ยแบบเลี้ยวนิดเดียว advance ก็ติดแล้วอ่ะติดง่ายมาก คันนี้ ยากอยู่เนาะแต่ก็อย่างว่าแหละ Shade of Glory มันแบบเป็นรถรวมร่างอ่ะคุณผู้ชม Black Eagle กับคันนี้ถูกป่ะสองคันรวมกันอ่ะ กลายเป็น Shade of Glory Shade of Glory มันก็ ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ไป ขอเก็บเกรดนิดนึงนะจ๊ะไปเลยฮะ CWW Quick Turn ไป ไหนดูซิป้าบนี่อุ้ยไม่เต็มอุ้ยเต็มอยู่เว้ย <laughs> โชคดีนะเมื่อกี้มันมีแถมในโตให้นะฮะเนี่ยเห็นไหมไม่ติดอีกแล้วตรงเนี้ย advance ชึบปั๊บปั๊บ โอเค นะฮะโอ้303นะครับวิ่งธรรมดาโอเค นะรอบแรกคือยังไม่ได้ลองเลยนะว่าความเร็วอะไรมันยังไงเท่าไหร่นะครับโอเคมาด่านนี้เดี๋ยวมาลองดูคร่าวๆดีกว่าเนาะว่า CWW กับ WCW มันจะได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมแบบผมไม่ค่อย test ให้ดูเลยว่าคันนี้มันความเร็วเท่าไหร่มันทำท่านู้นท่านี้เท่าไหร่นะครับคือที่ผมไม่ค่อยทำเนี่ยเพราะว่าเวลากด CWW อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรากดจังหวะไม่ถูกมันก็จะเร่งความเร็วได้ไม่สูงสุดใช่ไหมซึ่งผมทำไม่ได้นะคือผมกดไม่ได้แต่ว่าพวกนักแข่งช่องที่เป็นนักแข่งหรือช่องที่เขาเล่นแบบมืออาชีพอะไรเงี้ยเขาทำได้นะครับอันนั้นอ่ะเขาจะเป๊ะมากกว่าผมทำไม่เป๊ะไงมันก็เลยแบบ ถ้าทำไปเดี๋ยวก็มีคนมาด่าอีกแบบมั่วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเร็วกว่านั้นเร็วกว่านี้นะฮะ นั่นแหละผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับผมโอเค มาตอนนี้เอาไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้วิ่งอ้าวตกโอ้โห ลงมาที่5เลยครับผมไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคนพลาดโอเคฮะไป ฟึบฟึบ เด้งไปฮะชึบ โอเคโอ้ย <laughs> ชน หน้าแหกเลยมั้ยล่ะรถผมเนี่ย ชึบ โอเค โอ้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 อันแน่อันแน่ไป เลี้ยวมาครับ อึ๊บอึ๊บ เอา ไปประสานงานกับเขาเฉยเลยนะครับเห็นเขาลงก็อยากลงด้วยไง <laughs> โอ้วันนี้ไปครับผมนี่บอกแล้วว่าเกมมันยังไม่จบ นี่ฮะ มา นี่โอเวอร์ดิฟตั้งแต่เนิ่นๆเลย <laughs> โอเค ชึบป๊าบอย่าตกอีกนะจะอุ้ยชนอีกแล้ว ขึ้นที่2ได้ไหมเนี่ย ที่1นี้ไม่ทันแล้วนะฮะ โอเค เนี่ยมัวแต่เล่นไงคือแบบไม่ได้ดูความลงความเร็วอะไรแล้ว <laughs> นะฮะเอ้ยจะเอ้ยเกือบซ้ำสองเกือบซ้ำรอยเดิม ชึบ ไปครับ นี่ มาจาน มาเลยจานเลี้ยวคักคักเลี้ยวคักคักชึบ อ่ะไม่ซ้ำรอยเดิมครับ <laughs> ไปแล้วเพื่อน โอเคนะครับนี่อย่างน้อยก็ได้ที่2นะครับผมรอบนี้โอเคไปรอบนี้ <laughs> ไม่ได้ดูความเร็วเท่าไหร่เนาะคือแบบมันต้องเร่งไงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูที่เกมเขาทำไว้ให้ดีกว่านะครับมาดูนะครับผมคือตามปกติแล้วพวกความเร็วอะไรเงี้ยมันจะอยู่ตรงแนะนำตรงนี้นะครับมันจะมีบอกรายละเอียดว่า CWW เท่าไหร่อ้าวไม่ขึ้น <laughs> เร็วๆนี้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรคือพวกคันเก่าๆอ่ะคุณผู้ชมคือมันจะมีนะผมเคยดูอยู่เนาะพวกคันเก่าๆอะไรเงี้ยมันจะมีแนะนำให้ดูนะครับว่า status ของแต่ละคันเป็นเท่าไหร่แต่ว่าดูเหมือนเขาจะไม่ได้อัพเข้ามาให้ดูทุกคันเนาะถ้าคุณผู้ชมมีอะไรเงี้ยลองเข้ามาเช็คดูได้นะครับผมเข้าตรงแนะนำอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยมันจะมีบอกเลยว่าคันนี้ความเร็ว CWW เท่าไหร่ WCW เท่าไหร่นะครับแต่ว่าพวกคันใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่มีแล้วก็บางคันอาจจะยังไม่มีนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำให้นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะและก็ได้เป็นด่านใหม่สมใจอีกแล้วนะครับผมคือวันนี้ได้ด่านใหม่มา2รอบเลยนะ <laughs> ได้เล่นหนำใจเลยทีเดียวนะฮะโอเค ไปครับ perfect super start ออกมาเอ้ยจะอุ้ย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 ขอ2รอบขอ2รอบขอ snap 2รอบโอเคโอเคไปใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ CW มา รอบนี้เหมือนจะเดือดกว่ารอบนะอ่ะชนอีกแล้ว ไม่เป็นอะไรกับแง่งตรงเมื่อกี้วะ <laughs> ชน2รอบแล้วนะฮะชึบชึบไป โกโก้ Power Ranger ไม่ใช่ละไปเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวจะโอ้ยจะโอ้เมื่อกี้มัวแต่ดูชื่อนะฮะลืมดูอันนี้ ไม่ได้ดูด่านชึบโอเค ชึบ ไอ้ขอแซงนะครับ ชืบปั๊บ โอเค อึ๊บ อ่ะ ชนไม่แม่นไม่แม่น เอ้ยอ๋อ อ่ะถือว่ารอดอยู่ <laughs> รอดแบบทุลักทุเลนะครับผม เอ้ยสะกิดไปนิดนึงจบเลย ไหนไหนตรงนี้อีกแล้ว <laughs> คือมันต้องกะยังไงวะ <laughs> ไม่แม่นไม่แม่น โอเคไป ชึบ นายโตเต็มไหมเต็มไหมโอเคนึกว่าจะต้องเก็บเองนะฮะ ชึบ ไหนขอดู CWW หน่อย306 307นะฮะโอ้จะ รถไหลรถไหล ชึบชึบ ไป ไปเลย ไปเลยพี่ และข้ามสะพานไปครับผม ชึบโอ้จะโอ้ โดนแง่ง ชึบ อ่ะ โอเคฮะได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับผม เรียบร้อยนะอ้าว <laughs> นี่ new record ด้วยนะคือผมรู้สึกว่าผมวิ่งได้ทุลักทุเลกว่ารอบก่อนนะเนี่ยที่เล่นด่านนี้เลยนะแต่ว่าได้ new record เฉยเลยนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Glorious Light คันนี้นะฮะที่เช่ามาใช้ 7 วันในราคา 12,000 เพชรนะครับผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> นะครับคือแบบโคตรเจ็บอ่ะ 12,000 เพชรได้รถมาใช้ 7 วันนะฮะ แบบแล้วใช้ไม่ได้คุ้มอะไรเลยนะเพิ่งเล่นไปแบบไม่กี่รอบเองนะครับคือน่าเสียดายมากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเพชรก็หาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสบอกผมนี่แหละไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะบอกตัวเองผมบอกตัวเองอยู่ <laughs> นะฮะโอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนละถ้าเพื่อนๆชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมไปแล้ว
บายบาย